ไม่ใช้น้ำมันเครื่องจริงเหรอ แล้วฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเห็นมีพอกอะไรบางอย่างด้วย
ก็
เอกแล้วมันเชื่อมต่อกันยังไง ระหว่างนูโวกับหัว เค อาร์ สมมติว่าลูกติดทำไงเอกถ้าปกติถ้ารถสองจังหวะลูกติดเขาต้องกำคลัตช์ถูกไหมคันนี้มันเป็นสองจังหวะแล้วนะครับ
<laughs>
น้ำมันเครื่องไม่ใช้
เติมน้ำมันอย่างเดียวครับไม่ต้องดูแลอะไรเลย
อือหือ
บิด วี สอง ครับ ขบูหัวใจกล่อง อี เจ็ด ของอาจารย์ปัญญาครับ
กล่อง อี เจ็ด ด้วย
ใช่ครับแล้วก็คอยเป็นคอยเอ็นโปครับ
หม้อน้ำจ่อใส่ตรงนี้เลย
ใช่ครับหม้อน้ำอยู่ข้างหน้าครับเป็นหม้อน้ำ ซี บี อาร์
สนับสนุนโดยน้ำมัน Extra Safe สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก พี ที ที Station ไม่ว่าคุณจะขับรถประเภทไหนก็คุ้มค่าในทุกเส้นทางเมื่อเติมน้ำมัน Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าจาก พี ที ที Station น้ำมันคุณภาพสูงที่ถูกคิดค้นมาเพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องยนต์ของท่านไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นอัตราเร่งดีกว่าเดิมด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า Extra Safe น้ำมันสูตรใหม่แรงได้ใจไปได้ไกลกว่าเดิมจาก พี ที ที Station
ครับสวัสดีครับผมเอกครับหรือว่ากวักครับอยู่กับรถ นูโวหัว เค อาร์ ครับก็แรงบันดาลใจ จากคันนี้ครับคือว่า อยากแหวกแนวครับก็อยากขี่นูโวด้วยแล้วก็อยากขี่ขี่ เค อาร์ ด้วยครับ
สวัสดีครับ เอส โมโต ไทยแลนด์ ครับวันนี้ พี เอส มาตามคำสัญญาอีกแล้วครับคันนี้ท่านผู้ชมถ้าใครติดตามช่องของ พี เอส อยู่นะครับครั้งแรกที่มาถ่ายทำเลย ไฟไหม้ รถไปประสบอุบัติเหตุมาเหลือแต่ ภาพที่คุณเห็นตอนนี้ฮะวันนั้นไม่ได้ถ่ายทำครับแล้วก็ลากมาเลย สามสี่ เดือนจนมาถึงวันนี้น่าจะเข้าเดือนที่แปด ที่เราได้ถ่ายทำกันจริงๆจังๆนะครับ วันนี้รถสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆมันสมบูรณ์ตั้งนานแล้วท่านผู้ชมวันนั้นแค่ไปลองแล้วรู้สึกว่าไปลองแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วก็วันก่อนที่ พี เอส มาก็ไม่ได้ถ่ายทำอีกปรากฏว่าข้อเหวี่ยงขาดใช้รถมาตั้งหลายเดือนครับไม่ขาดวันถ่ายทำขาดต่อหน้าต่อตากล้องเลยคันนี้ได้ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่ยานางจะไม่มีอะไรอีกแล้วเพราะเราเชื่อสิ่งนี้วันนี้เราไหว้อย่างถูกหลักเอกไหว้อย่างถูกหลักเลยเดี๋ยวเราเชิญเจ้าของรถเข้ามาในช่องกันเลยครับมาเชิญครับสวัสดีครับเอก
ครับสวัสดีครับ
จริงว่าที่พูดเมื่อกี้ไหว้ไหว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
จริงครับ
หลายรอบนะเราเจออุปสรรคเยอะมาก
ใช่ครับอุปสรรคเยอะมาก
ทีแรกเราไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
ตอนนี้เชื่อแล้ว
เชื่อแล้วครับ <laughs>
มันท่านผู้ชมมันหาเหตุผลไม่ได้อะอุปสรรคมันเกิดทุกครั้งเลยเหมือนรถใช้งานปกติพอวันมาถึงวันถ่ายทำรถมีปัญหา
ใช่
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหามาสองปีสามปีขับมาไม่เคยมีปัญหา
มันก็มันอาจจะนานด้วยแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
สี่รอบนะ
ใช่ครับ
มันบังเอิญเกินไปท้ายที่สุดนะครับวันนี้ขอให้ทุกอย่างลุล่วงไปได้ดีแล้วก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เอกนะครับเพราะว่าพี่เอกทำรถหามรุ่งหามค่ำเลยต้องพูดอย่างนั้นแล้วก็
<chuckles> <chuckles> ครับ
เวลาส่วนใหญ่อยู่กับรถเลย
ใช่ครับ
คือเป็นโปรเจกต์ที่พี่เอกตั้งใจมากขนาดรถไฟไหม้บางคนอาจจะท้อไปแล้วพี่เอกไม่ท้อ
ยังขุดขึ้นมาทำใหม่ครับ
พี่เอกดูรถคันนี้กันเลยไหมว่ามันคืออะไรเกินสนาน
<chuckles> ได้ครับ
คันนี้เป็น
นูโวครับ
นูโวหัว เค อาร์
ใช่ครับ
เอกจะเอาแปลกไปไหน
<chuckles>
คันนี้เป็นมายังไงอย่างที่บอกบอกในคลิปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากแปลกอยากแปลกต้องแตกต่าง
ใช่ครับ
เป็นไงรอบที่แล้วหนึ่งล้านห้าแสนวิวมายังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ ใช่ครับ ไม่คิดว่าจะมา
<laughs> มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นไหม
มีเขาเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันครับ
มีมีคนแบบทักมาไหมว่าพี่ว่าค่าทำเครื่องเท่าไหร่
ก็มีเยอะมากเลย แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตอบไปหรือว่าอะไรไปครับ
อ่าไม่ไม่ได้ยิง
ใช่ครับ <chuckles>
เพราะว่าติดงาน
ใช่ครับ
งานงานคือยุ่งมากครับท่านผู้ชมตอนนี้เคลียร์คิวเพื่อที่จะได้ถ่ายทำกันช่วงปีใหม่มันออเดอร์มันเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่นะครับต้องเข้าใจกันนิดนึงเดี๋ยวพี่เอกไล่ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับพี่เอกสัญญา
ครับ
พี่ครับดูรถกันหน่อยคันนี้เป็นนูโวตัวแรก
ใช่ครับ
ต้องพูดอย่างนั้นอุ้ยราคากำลังไปไกลเลยพี่เอกตอนนี้
ตอนนี้ก็ตอนนี้คนนิยมเล่นกันเยอะมากเลยครับนูโว
นี่แบบพูดถึงสองสามหมื่นนี้ก็
<chuckles>
ก็มีแล้วนะ
ใช่ครับ
บางคันไปห้าหกหมื่นก็มี
มีครับแล้วแต่อะไรแต่งครับ
นูโวตัวแรกขายยากเฉยอะ
ตอนนี้คนกลับมาเล่นกันเยอะมากนูโว
มันเป็นเพราะอะไรมันสวยเหรอรูปทรงนะ
ตอนนี้กระแสมาดีเลยครับ
ท่านผู้ชมเมื่อก่อนนะรถรุ่นนี้ผมอยู่ปวชผมจำได้เลยเป็นรถที่ออกมาแล้วไม่มีวัยรุ่นขับเลยยุคผมนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันกินน้ำมันเพราะมันเป็นยุคแรกๆของสายพาน
ใช่ครับ
มันจะตอนนั้นจะมีมีโอด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้ครับมันเป็นรถที่สวยและหายากหายากเฉยเอาขายไหมสองแสน
<chuckles>
ฮะ
แสนฝ่าก็ไปแล้วครับ
เอาละ
<chuckles>
<laughs> ไม่คิดเลย อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย <laughs> เอกครับ ถามก่อนเลยมันมันแปลกแล้วมันใช้งานได้จริงไหม
ก็ใช้งานได้จริงครับ ก็ขี่ได้ปกติครับ
เอกทำโปรเจกต์นี้แล้วขี่มากี่ปีแล้ว
ก็สองปีสามปีแล้วครับ
ตั้งแต่ลูกน้องเพียรไปเห็นที่ที่โน่นใช่ไหมที่แม่กลอง
เปลี่ยนที่คลองตันครับ สงกรานต์
ขับไปเที่ยวสงกรานต์
ใช่ครับ
แล้วคนมองกันเต็มเลย
คนก็งงครับผ่านไปผ่านมา <chuckles>
คันนี้แบบวิ่งจริงๆนี้ใช้งานทุกวันไหมตลอดสองปีที่ผ่านมา
ก็ไม่ทุกวันครับ ก็ก็บางทีเย็นๆก็ขี่ไปขี่มาแถวแถวบ้านครับ
ระยะแบบสี่ห้ากิโล
ใช่ครับ
เคยไปไกลสุดเท่าไหร่คันนี้
เคยไปไกลสุดก็ไปมหาชัยครับ
มหาชัย
ใช่ครับ
รอบที่แล้วไปหมูกัดกันที่แก่งกระจาน
ครับ แต่ว่าเอาขึ้นรถไป
อ่ แล้วคันนี้จบจริงไหม
ก็จบหมดแล้วครับคันนี้
จบหมดแล้ว
ครับ
เอาดูรถกันหน่อยดูรถกันด้วยไม่ต้องดูเจ้าของเยอะเจ้าของอายหมดแล้วฮะท่านผู้ชม อ่ะ เอกคันนี้เป็นหัว เค อาร์
ใช่ครับถูก
ไปคิดยังไงถึงถึงทำใส่หัว เค อาร์
ก็ชอบพวก เค อาร์ พวกอะไรอยู่แล้วด้วยครับ
เอาไม่ขี่ เค อาร์ ไปเลยเหรอมีคนพูดอย่างนี้จะตอบยังไง
มันก็อารมณ์เป็นคนละอย่างเลยครับนูโวก็อยากขี่ เค อาร์ ก็อยากขี่ด้วย
อ๋อหมายถึงว่าพี่เอกครับท่านผู้ชมอยากจะขับทั้ง เค อาร์ กับ นูโว แต่เลือกไม่ได้ว่าจะขับคันไหนมันเปลืองเงิน
<laughs> ครับ
ขี่คันเดียวดีกว่ามันก็เลยมาอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าโปรเจกต์นี้คิดร่วมกันกับ
ช่างเลิศครับ
ช่างเลิศด้วยน่ามีคนถามว่าคันนี้เป็นของช่างเลิศไหมไม่ใช่นะอันนี้เป็นของพี่เอก
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
อ่า ช่างเลิศกับพี่เอกนั่งสุมหัวกัน
ซีกันครับ
สุมหัวกันเลยเขาก็มาทางนั้นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อันนู้นเห็นมีทำแบบอะไรนะรถป๊อปหัว เค อาร์
ใช่ครับแล้วก็มีนูโวอีกคันหนึ่งของเขาก็มีด้วย
โอ้ โหแม่งน่ากลัว น่ากลัว เอาท่านผู้ชมมาเอกข้อนี้เป็นท่อทรงอะไร
<laughs> ท่อเป็นท่อตัวนี้ของ ของเคเลยครับ
ของ เค อาร์
ใช่ครับ
คือคือเอามาดัดตรงไหนมั่งอะครับเปลี่ยนแปลงตรงไหนมั่ง
ก็มาแค่โค้งตัวนี้ครับ
อืม ก็คือตรงท้องตรงนี้เดิม
นี่คือว่าเป็นท่อเคหมดเลยครับ
เดิม เดิมเคหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้แค่มาดัด
ใช่ครับ
อันนี้ดัดหรือทำขึ้นมาใหม่
ดัดมาครับ
ดัดมา
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนี้ก็คือ
ถ้าเกิด
ดัดเหมือนกันแต่ท้องเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลาย
ท้องนี่ท้องเคหมดเลย
ปลาย
<laughs> นันท่อซิ่งครับ
นันท่อซิ่งต้องขอขอบคุณนันท่อซิ่งพลังหัวล้านท้ายลึกด้วยนะครับ เป็นไงใส่แล้ว
เสียงนุ่มครับ
เสียงนุ่มนะอันนี้เป็นท่อปลายเลดเนาะขอโทษนะที่ถามเยอะผมถามท่านแทนท่านผู้ชม พี่เอกครับทำไมพี่เอกไม่ทำท่อปกติ
ถ้าตรงปกตินี่ท้ายยื่นมายาวเลยครับ
หมายถึงปลายท่อ
ใช่ครับ
มันจะไม่สวย
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าสมมติเราดัดได้นะเราดัดออกมาอย่างนี้มันจะมาอย่างนี้เลย
ถ้า ถ้าลงตรงก็ นี่ครับอยู่นี่เลยยาวเลยครับ
แล้วแล้วไปย่นได้ไหม
มันไม่วิ่งครับ
อ๋อ
เพราะหาง หางไม่ได้สูตรของมันครับ
อันนี้มันก็เหมือนอารมณ์เหมือนรถ ดิโอไดโอดิโอเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะม้วนม้วนเข้ามาหน่อย อันนี้ได้สูตรไหม
ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสูตรสเปคท่อ เค อาร์ เลย
เสียงเป็นไงขอฟังเสียงก่อนได้ไหมอ่าฟังเสียงนิดนิดคนอยากจะฟังเสียงแล้วแหละว่านันท่อซิ่งกับ
ได้ครับ
อันนี้เป็นไง เฮ้ย เออมันก็มันก็ เค อาร์ ครับ ขอขอนิดเดียว จะมาทั้งรถไฟเลย <laughs>
ครับ
กดกดใครวะเนี่ยเอกฮะ
<laughs>
อุ้ยเสียงเอาเรื่องมามามาเสียงเอาเรื่องเฮ้ยดูยังไงก็คือนูโวแต่เสียงมันเป็นสองจังหวะไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ เสียงเสียงเอกลักษณ์ของเขาเป็น เค อาร์ เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมไปถามนะผมถามของแต่งก่อนนะผู้ชมแล้วโช้คอะไรเอก
โช้ค วาย เอส ครับ
วาย เอส นะทั่วไป
ใช่ครับ
ทั่วไปอันนี้ ไม่กี่พัน
ใช่ครับ ไม่กี่พันครับ
ไม่กี่พัน อ่ะท่านผู้ชมมาฝั่งนี้ข้างหน้าเนาะชุดสีละเอก
ชุดสี่ก็เป็นเป็นชุดสี่ทำสี่ครับ
รอบที่แล้วเป็นสีเขียวที่พาไปล้ม
ใช่ครับ เป็นเป็นชุดสี่ตัวใหม่
อืม
อันนี้แปลงมาเป็นตัวเก่า
กลายเป็นเขียวไม่เหนียวซับ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้กลายเป็นอันนี้เทาใช่ไหม
ใช่ครับ เทามีเกล็ดเกล็ดน้ำเงินน้ำเงินครับ
เทาเกล็ดน้ำเงิน เดี๋ยวติดโลโก้นูนของนูโวนะ
ใช่ครับ ตัวเก่าครับ
ตัวเก่าด้วยนะครับ เอาดิ แล้วก็ตัดด้วยเบาะสีแดงท่านผู้ชม
อืม
เฮ้ยมันเข้ากันเทาแดงมันยังไงมันก็มากันได้ เบาะ แดง ไม่แรงได้ไง
อืมครับ
ใช่ไหมอันนี้เป็นเบาะสั่งทำทั่วไปสไตล์นี้ก็สวยนะเองนะพร้อมนอนเลยนะ
<laughs> ได้ครับ
เนี่ยพร้อมนอนเลยหมอบอย่างนี้ โอ้ เข้าทางเลยแล้วอะ <laughs> มาท่านผู้ชมมาดูข้างหน้ารถหน่อยฝั่งนี้นี่คือตัวเก่าแน่นอนใช่ไหมเอก
ครับ
แน่นอนเลยอันนี้ไฟแบบนี้ลักษณะแบบนี้ใช่หมดเลยมีน็อตเลสทั่วไปนะครับอันนี้เก็บใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หมดเยอะดิ
ก็หมดเยอะเหมือนกันครับ
เท่ากับซื้อ เค อาร์ กับนูโวสองคันเลยไหมเนี่ย
ไม่หรอกครับ
<laughs> เอามือเบรกครับ ซ้ายขวา
ก็ อิตาลีครับ
อิตาลีแท้
ใช่ครับใช่ครับ
เท่าไหร่คู่นี้
ก็รวมๆกันก็ไม่หมื่นได้ครับ ประมาณหมื่นนึง
ไม่กี่พัน
ใช่ครับ
ไม่กี่พันตามนั้นนะเนาะราคาบอกเมีย ไม่กี่พัน <laughs> เอาเอกพูดน้อยนะครับท่านผู้ชมก่อนเข้ารายการเอกบอกว่า <laughs> เพี้ยนเดี๋ยวจี้มากนะ
ใช่ครับ เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วครับ
เอาท่านผู้ชมดูหม้อน้ำอ่ะหม้อน้ำ หม้อน้ำเจาะใส่ตรงนี้เลย
ใช่ครับหม้อน้ำอยู่ข้างหน้าครับ เป็นหม้อน้ำ ซี บี อาร์
แล้วแล้วเดินสายตรงไหนครับเอกพวก
ก็เดินสายข้างในครับ
ข้างในเลย
ใช่ครับ ผ่านปั๊มติ๊กบันเป็นปั๊มบอส
ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งไหม ได้ไหม
ไกลครับ
ไกลอยู่นะ
ใช่ครับ
มันเห็นสายน้ำเงินนะว่าแวบแวบแวบอยู่ แล้วมันลงตัวเฉยเลยนะ
ครับ
ลงตัวเฉยมามาเอกฝั่งนี้กล้องลงมาเรื่อยๆเลยครับล่างๆเลยข้างล่างดูปั๊มล่างท่านผู้ชม เอกภูมิใจนำเสนออะไร ไม่ใช่เท้าผมนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> เอาปั๊มนะ
ครับ
อันนี้เป็นปั๊มล่าง
ปักข้างครับ
ปักข้าง
ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก็ไม่กี่พันครับ
ไม่กี่พันนะ
ครับ
ปั๊มไม่กี่พัน
ใช่ครับ
แต่ เราเห็นบางอย่างที่อยู่ข้างปั๊มคือใส่อะไรอ่ะใส่ใส่
เป็นสายเบรกครับทำเองครับ
พูดเป็นเล่น เนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย อันนี้ซื้อมาจากไหน
เป็นสายไฮดรอลิกครับ
ซื้อมาจากไหนตัวนี้
สั่งมาอีกทีนึงครับ
มาโมเองเหรอ
ใช่ครับมาย้ำเองครับ
ใช้คำว่าย้ำเอง
ใช่ครับซื้อหัวมาแล้วก็มาย้ำเอง
เห็นบอกว่าทำขายด้วย
ครับผม
เฮ้ยใส่เวฟได้ไหมแบบนี้
ได้ครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยครับ
เอาเหรอมันนึกว่ามันจะอ่อนมันแข็งเลยนะ
แข็งครับบีบไม่แตก
แข็งโป๊กเลยมีดมีดกรีดก็
โอ้โห
อูยากอ่ะ
ยากครับก็
เฮ้ย
ครีมตัดอย่างเดียวครับ
ครีมอะไรพร นีเวีย
<laughs> ได้หน้าขาวครับ
<laughs> หยอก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  อันนี้เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าขาย
เริ่มต้นอยู่ที่พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งนะ
แล้วแต่หัวนึงครับ
แล้วแต่ความยาวด้วย
ใช่ครับแล้วแต่ความยาวแล้วก็จะเอาหัวแท้หรือว่าจะเอาหัวหัวมีหลายเกรดครับ
มีงานแต่งด้วยอ๋อหูยแต่มันมันมันสวยนะท่านผู้ชมดูข้างล่างอยู่กับปังล่างมันเข้าเฉยเว้ย เริ่มต้นที่พันหนึ่ง
ครับ
โอ้ยไม่มีคำว่าแพงครับอันนี้มันเป็นงานมือ
ใช่ครับ
ไม่รั่วนะ
รับประกันไม่รั่วไม่แตกครับ
จริงอะรับประกันด้วยถ้าเกิดว่าลูกค้ามานี่ก็ติดต่อได้ที่ไหน
ทาง Facebook เลยครับ
Facebook นะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
ครับผม ครับ
อันนี้มีส่วนลดให้ไหม
ก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้ครับ
เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครเป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออยากจะทำอะไรนี่ก็ติดต่อเองได้
ได้ครับ
ไม่รั่วแน่นอนไม่แตกแน่นอน
ครับ
มันดูแบบแข็งแรงมากนะเอาเรื่องอะผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเว้ยเป็นทุกอย่างเลยเหรอ
ก็อะไรทำเองได้ก็ทำครับ
โอ้โห เอ้าท่านผู้ชมดูรวมๆก่อนนะ ขอบล้อล่ะเอก
<laughs> ลองอาร์กอนครับ
อากอน ล้อแดงไม่แรงได้ไง
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวเขาทำข้างหลังด้วยนะครับตัวนี้สายมีข้างหลังด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมีสายสั้นสายยาว
สาย อันนี้สายระบายครับ
แบบนี้เท่าไหร่สายระบายครับ ไม่กี่บาทเนาะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
ทักมา ทักมาประมาณนี้ท่านผู้ชม
<laughs>
ของแต่งมันเป็นเพียงองค์ประกอบดูใต้เบาะนิดนึงองค์ประกอบเล็กน้อยเลยมามาอันนี้ถังไปยิงทรายมา
นี่ครับ ครับ ใบเก่าดำครับไฟไหม้
ใส่น้ำมันอะไรตอนนี้
ออกเทนครับ
โอเคเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะอันนี้มีอะไรครับ มีหัว
ก็ โห
อือหื
บิด วีสอง ครับขบูหัวใจ
อ
กล่อง ยี เจ็ด ของอาจารย์ปัญญาครับ
กอก อี เจ็ด ด้วย
ใช่ครับแล้วก็คอยเป็นคอยเอ็นโปครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะอันนี้คือเจาะยูบ็อกไปเลย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเว้าให้มันเข้าได้ตรงนี้แล้วแท่นตรงนี้ครับแท่นยืดอะตรงนี้
เป็นหูยืดแท่นเครื่องครับ
ตัวนี้ตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับสั่งทำมาจากนู่นครับพิษณุโลก
เห็นไหม เนี่ย
เป็นแท่นเครื่องยืดสองนิ้วครับ
แท่นเครื่องยืดสองนิ้ว
ใช่ครับ
อันนี้เขาขึ้นมาให้โดยเฉพาะเลย
ก็เป็นของนูโวครับ
อ๋อ
สั่งได้
สำหรับนูโวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่ายืดเยอะเหมือนกันนะยืดเยอะเหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่ยืดท่อมันเข้าไปข้างในครับมัน
มัน
มันทำงานลำบากบางที
มันอารมณ์สดมากมันก็จะเป็นรถสนามเราจะเห็นในรถสนามเนาะส่วนมากเขาจะยืดกันเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ารถทั่วไปนี่ก็ยืดน้อยของแต่งน่าจะพอประมาณนี้
ครับ
มาดูมาดูของไม่แต่งดีกว่าครับ ถามแทนท่านผู้ชมเลยเอกสรุปคันนี้เป็นสองจังหวะหรือสายพาน
สองจังหวะแล้วครับ
สองจังหวะโดยสมบูรณ์
ใช่ครับ
แต่มีสายพานเอี่ยวด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช้โซ่เสร็จเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้
ใช้สายพาน
ที่เปิดไม่เห็น Autolube เลยเดี๋ยวนะ ไหนไหนที่ใส่ Autolube
ไม่มีครับใช้ใช้เป็นผสมถังครับ
ผสมถังเลยตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ผสมเท่าไหร่อัตราส่วน
ก็น้ำมันห้าลิตรก็ ใส่ร้อยซีซีครับ ขวดลิโพครับ
อ๋อไม่เยอะนะมันเป็นสองจังหวะแล้วนะครับ
<laughs> น้ำมันเครื่องไม่ใช้ครับ
สายพาน น้ำมันเครื่องไม่ใช้
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะไปเลี้ยงเกียร์ไม่มีอะไรครับมันเป็นแค่ห้องตับเฉยๆเติมน้ำมันอย่างเดียวครับไม่ต้องดูแลอะไรเลย
ตัดน้ำมันเครื่องออกไปเลย
ไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีอะไรครับ
มีแค่น้ำมันนี้แหละออกเทน
ใช่ครับน้ำมัน
ถ้าไม่ใช้ออกเทนได้ไหมถ้าเกิดว่าลูกค้ามาทำกับ
ได้ครับก็ใช้ใช้เก้าห้าใช้น้ำมันอะไรก็ได้ครับแล้วแต่
ไม่ไม่ต้องไล่อะไรใหม่เลย
ฟาร์มวิ่งฟาร์มอะไรมันก็ต่างกันอีกอีกอย่างหนึ่งครับ
อืมอันนี้มันจี๊ดกว่า
ใช่ครับ
จี๊ดกว่าแล้วทีนี้มีคนถามท่านผู้ชมถามมาสมมติว่าลูกติดทำไงเอกถ้าปกติถ้ารถสองจังหวะลูกติดเขาต้องกำคลัตช์ถูกไหมคันนี้
มันลูกติดก็เหมือนว่าพี่ดับกุญแจรถอะ
รถก็ยังวิ่งได้ปกติ
รถก็ไหลไปปกติเพราะว่ามันเป็นใช้แรงเหวี่ยงเม็ดขึ้นมา
อ๋อจะไม่เหมือนกันกับสองจังหวะจ๋าเลย
ใช่ครับเพราะเพราะสองจังหวะมันมันเป็นเกียร์เราเราต้องกำคลัตช์
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่กำมันก็เหมือนว่ารถเบรกไปเลย
อ่าล้อล็อกไปเลย
ใช่ครับแต่นี่พอลูกติดปุ๊บก็เหมือนเราไอ้เนี่ยระดับเครื่อง
อันนี้ล้อไม่ล็อกล้อยังหมุนได้ปกติ
ก็ไหลไปปกติครับ
เฮ้ยมันก็ปลอดภัยกับสองจังหวะดีนะงั้น
บอดไฟผ่าครับเพราะว่ารถดับปุ๊บเม็ดมันก็ไม่ขึ้นมา
อ๋อใช่ใช่ใช่คลายข้อสงสัยของใครหลายคน
<laughs> ใช่ครับ
คันที่เป็นสองจังหวะโดยสมบูรณ์
ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาลูกติดล้อล็อกไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
แล้วสายพานมันเอาอยู่ไหม
อยู่ครับ
อันนี้สายพานของอะไร
ของนูโวปกติครับ
พูดเป็นเล่น
ใช่ครับ
แรงกระชากระดับร้อยห้าสิบเนี่ยมันไม่ต้องไป
พวกนูโว
X Max มันไม่ไม่ต้องไปสามร้อยแล้วเหรอ
เขา พวกนูโวเล่นลูกใหญ่ๆเขามันยังรับไหวเลยครับลูกเจ็ดสิบลูกอะไรพวก
อ่า
แต่พานมันรับไหวอยู่แล้วครับ
เอาอยู่นะ
อยู่ครับอยู่ครับ
แล้วถามหน่อยผมถามแบบไม่รู้แล้วกัน เอกแล้วมันเชื่อมต่อกันยังไง ระหว่างนูโวกับหัว เค อาร์
ก็เราก็ ล้อแท้งของช่วงห้องตับของ เค อาร์
ครับ
แล้วก็มารับไอ้ไอ้มาล้อของนูโวทิ้งครับแล้วก็เอามาประสานกันแล้วก็เชื่อม
เหมือนประสานกันกับกับเชื่อมเหมือนทั่วไปเลย
ใช่ครับ
เหมือนเชื่อมมีเนียม
ใช่ครับ
แล้ว mark จุดตรงยังไงเราเราจะรู้หรือว่ามันตรง
ก็เราเอาแท้งมาประกบกันครับใส่พวกข้อเหวี่ยงพวกอะไรแล้วก็เชื่อมครับ
ครับอะไรอีกไหมเอกมาฝั่งนี้หน่อยมามาฝั่งนี้หน่อยให้กล้องได้ดูเต็มที่เลยฝั่งนี้ตรงตรงตรงไหนอีกลองชี้ชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมเอกให้กล้องได้ดูได้ไหมฮะ
ครับ
มันมันเชื่อมแค่ตรงนี้จริงๆหรอแล้วก็พอกขึ้นมาแล้วเป็นเป็นรูยึดยึดน็อตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
แค่นั้นหรอแล้วค่าลงกลึงอย่างนี้แพงไหม
ค่าเชื่อมก็หลายตังค์แล้วครับ
เราต้องไปคุมคุมงานเองไหม
ก็ต้องไปดูครับพูดถึงอ่ะก็ต้องไปจี้เขาครับ
มันบอกไม่ได้เป็นจุดๆบางครั้งเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วลีดอ่ะ
เรียกว่าทำรอบเดียวแล้วเสร็จหรือว่าผ่านนะครับ
แล้วลีดอ่ะวางไงอ่ะ
ลีดมันก็มันของ เค อาร์ เลยครับเพราะว่าเราล้อมาตั้งแต่เสื้อเลยกรีดเลย
อ๋อก็คือสามารถเชื่อมแล้วก็วาง
ใช่ครับ
วางแผ่นได้เลย
ใช่ครับ
ไดก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่คาโบอยู่ฝั่งนี้
ครับ
อ่ะท่านผู้ชมมาดูคาโบฝั่งนี้หน่อยมาอ่ะมันมันได้สร้างอะไรพิเศษไหม
ไม่มีครับ
สองร้อยมีคันนี้
<laughs>
คาโบปากเท่าไหร่ครับเอก
อันนี้ฟานครับ
ขวานเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคาโบอะไร
ขบูหัวใจครับ
จุดเค นี่คนละตัวกับวันนั้นนี่
ใช่ครับคนละตัวก็ ตัวเก่าเป็นขบูฝาดำก็ไฟไหม้ไปแล้ว
อ๋อ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคาบูหัวใจนะฮะ
ครับผม
หัวใจปากไม่แน่ใจนะฮะแต่ใหญ่ครับท่านผู้ชมแต่ใหญ่
ซีเบ็ดครับ
เอา ท่านผู้ชมอยากถามมาเลยผมผมไม่รู้จะถามมาเลยฮะ แต่มันมาได้จริงท่านผู้ชมจากสูบตั้งมาเป็นสูบใกล้นอนใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าใกล้นอนได้ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่มีผลอะไรครับพูดถึง
ไม่มีผลนะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตรงว่ามันทำงานยังไงฮะตรงนี้อ่ะดูหน่อยเอกนี่มันมันอะไรยังเป็นเดิมๆหมดเลยเหรอ
ใช่ครับก็มีแค่พวกเจาะเจาะระบายความร้อนคัดก็เป็นคัดทองแดงครับ
อ่ะเห็นไหมสายพานยังเป็นของนูโวเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม
ใช่ครับสายพานยามาฮ่านูโวเดิมๆครับ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่ออีกแล้วแล้วฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเห็นมีพอกอะไรบางอย่างด้วย
ห้า ก็พอกนั้นคือว่าเป็นส่วนที่พอก
เห็นไหม
พอกระหว่างตับ เค อาร์ กับกับนูโวครับ
อืม แต่ก็ยังเป็นของของนูโวอยู่
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนู้นเป็น เค อาร์ แล้ว
ใช่ครับ
อ่าลองสตาร์ทเครื่องให้ดูได้ไหมว่ามันทำงานยังไง ไม่ใช้น้ำมันเครื่องจริงเหรอ
เออว่ะ
โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมเอกมีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีอะไรครับ
คันนี้เก้าหมื่นไปไหม
<laughs> ยังดีกว่า
แสน
ใส่ก็น่าจะไปอยู่ครับ
แสนน่าจะไปถ้าเอกถ้าถ้าเกิดว่าคนดูจากทางบ้านมีรถอยู่แล้วมีหัว เค อาร์ อยู่แล้วอยากจะเอารถมาให้เอกทำเนี่ยเอกคิดยังไง
ก็
รับทำไหม
ตอนนี้ก็ก็คิดว่าเริ่มรับแล้วครับ
ครับรับทำ
ต้องส่งแทงนูโวมาครับคู่หนึ่งแล้วก็แทงแทง เค อาร์ มาคู่หนึ่งครับแค่นั้นครับ
หรือหรือถ้าลูกค้าไม่มีเลยให้เอกเป็นคนจัดหานี่ราคามันจะไปไกลไหม
โหไหลมื่นเลยครับไปไกลครับ
แต่แต่ถ้าสู้ได้นะก็ก็สู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพราะว่าเงินของทุกคนนะมันอยู่ในกระเป๋าของทุกคนจะให้พี่เอกหาให้ทั้งหมดเลยทั้งรถทั้งเครื่องทั้งฝาเลยทั้งหัว
ใช่ครับก็ทำให้ได้ครับ ใช่ครับ
เค อาร์ เลยก็บอกหรือมีมีมีนูโวอยู่แล้วให้พี่เอกหาหัว เค อาร์ ให้ได้
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวมันทำได้แต่นูโวไหม
มีโอก็
มีเขาทำได้ไหม
ผมต้องดู
เพราะผมต้องลองแล้วนะไปอีกแล้ว
ผมต้องดูช่วงท่อช่วงออกท่อพวกอะไรด้วยครับบางทีแต่ก็น่าจะได้อยู่ครับมันก็ไม่แตกต่างกันเยอะหรอกพอเครื่องมันก็สเปคเหมือนกัน
อืม ฟีนงฟีโน่นะก็น่าจะได้
ได้เหมือนกันครับ
ก็ใครอยากจะลองทำก็ก็ทำมานะครับผมผมกล้าพูดเลยนะครับกล้ายืนยันเลยว่าเอกทำรถจบจริงๆนะผู้ชมมันไม่ได้มาหาอะไรหรือลองผิดลองถูกให้ให้คนดูเชื่อ
ใช่ครับ
แต่นี้มันรถใช้งานจริงๆสามารถออกทริปได้ระบายความร้อนได้ปกติ
ครับ
ยังเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำ
ใช่ครับ
อ่ะเอกสุดท้ายละฝาก Facebook ท่านผู้ชมหน่อยอ่ะ
ก็เอกครับ
ก็รับรับทำรถแบบนี้ด้วย
ครับรับครับ
แล้วก็เป็นอะไรนะเป็น
สายเบรกครับ
สายเบรกเนี่ยฮะแบบนี้
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็สกิดพี่เอกมาก็ราคาเริ่มต้นที่
ได้ครับ
หนึ่งพัน
ครับผม
หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ทำรถอาจจะบอกราคาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมมันอยู่ที่ว่าคุณ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรบางทีมัน
มันอยู่ที่ว่ามีอะไร
มันมี ใช่ครับมันมีหลายราคาครับพวกนี้ของ
เออมัน ถ้าคุณมีรถอยู่แล้วมันก็จะถูกลงมีของอยู่แล้วมันก็จะถูกลง
ใช่ครับ
แต่ถ้าหาทั้งหมดมันก็จะแพงประมาณนี้ท่านผู้ชมประมาณนี้ติดต่อพี่เอกได้ Facebook ตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมี อี พี ต่อไปนะครับผมบอกเลยว่าผมจะเอาคันนี้ ไปแซดกับ เค อาร์ เดิมๆดูการทดลองวิ่งนะครับผมรู้ผมไม่รู้ว่าใครจะกินต้นกินปลายพี่เอกถ้าเกิดว่าเจอกับ
ได้ครับ
เค อาร์ เดิมๆรอบต้นกับรอบปลายนี้ใครจะแดกใครเนี่ย
มันก็ต้องลองดูครับ
พี่เอกเคยขับอันนี้มาก่อนไหม เค อาร์ มาก่อนไหม
เคยไหมครับ
เทียบกับนูโวหัว เค อาร์ เป็นไง
มันก็สูสีกัน
สูสีนะ
ใช่ครับ
ต้นต้นน่ะต้นต้นใครได้ความรู้สึก
ตอนนี้ตอนนี้ไล่มาใหม่อารมณ์มันก็มันก็ไปดีเหมือนกันครับ
ไปต้นไปดีนะ
ใช่ครับไม่ไม่ต้องรอรอบเหมือนคราวที่แล้วแล้วครับ
ขี่ เค อาร์ อยู่ไหมนิดๆไหมขี่นิดๆไหมขี่นิดๆนะ
ก็เหมือนว่าขี่ ได้อยู่ครับ
ได้ถ้ารอบปลายล่ะ
ปลายมันก็ขึ้นไงครับ
โอ้ยไปเป็นเครื่องบินเลยเดี๋ยวมาลองกันครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวเจอพี่เอกพี่เอกพูดน้อยครับแต่บอกตรงเลยแม่งขับร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเดี๋ยวไปชมรถคันนี้วิ่งว่าเป็นยังไงวิ่งยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับแต่เป็นคลิปเก่าที่ลงตอนสีเขียวนะครับก่อนอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม โอเคครับท่านผู้ชมสมการรอคอยแล้วพี่เอกขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ครับ
แซดๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมหลับตาท่านผู้ชมหรือจะมองภาพที่รถมันเป็นนูโว จะไปอย่างเดียวเลยอะ ประมาณนี้อ้าวขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่ามันบิดมันแซดมันแซดมากไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าไม่ไม่ใส่ฝานี่ครับ
ใช่ใช่มันจะไปแล้วครับ
<laughs>
คือแซดก็คือบินอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เอสแล้วก็พี่เอกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับยังอยู่กับพี่เอกใน อี พี ต่อๆไปแน่นอนนะครับอยากให้พี่เอกทำอะไรคอมเมนต์อยากให้พี่เอสกับพี่เอกทำอะไรคอมเมนต์ครับคันนี้วิ่งให้ดูทุก
ครับ
step แน่นอนไปแล้วครับพี่เอกขอบคุณมากครับสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับเอกแล้วก็นูโวหัว เค อาร์ สุดประเทศคันนี้ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ